สวัสดีค่ะ ได้ยินข่าว ว่าดอกกระเจียว ดอกดินดอกกระเจียวเริ่มออกเลยเนาะค่ะ ก็เลย ลองมาเบิ่งของเจ้าของเบิ่ง ว่ามันนั่นหรือยัง ส่วนมากทุกปีถ้ามันออกมันก็สิออกทางใต้พี้ล่ะค่ะ ออกทางนี้ก่อน อันนี้คือแปลงกระเจียวที่เฮาขุดบ่เบิดเด้อค่ะ ไอ้เหลือไว้ถ้าเก็บ เหลือไว้ถ้าเก็บไอ้ดอกดิน เหลือไว้ถ้าเก็บดอกดินนำ นี่เบิ่งนี่ค่ะ อันนี้ที่แปลงที่เฮาปลูก ปลูกไม้ผลไว้เนาะค่ะ เฮาก็สิขุดออก แปลงนี้ แปลงนี้สิเป็นแปลงอยู่ร่องกลาง ระหว่างร่องไม้ผล เฮาก็เหลือไว้ เหลือไว้เก็บดอกดินค่ะ ส่วนของหมู่ ส่วนของหมู่เขาเจ้าปลูก ที่ปลูกพร้อมกันที่อันนั่นเฮ็ดมานำกัน เขาบอกว่ามันออกแล้วว่าซั่น แต่ว่าสวนเจ้าของบ่เคยมาอันย่างเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่คุมฟางแล้ว ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งมื้อนี้ ตอนกลางเว็นก็มาบ่ได้ค่ะ มันร้อนคักแดด โอ้ย นี่ตะเว็นตกเลยเด้ค่ะนี่ นี่ตะเว็นตกดินแล้วค่ะ จั่งอันนั่นได้ ทางนั้นสวนใหม่เฮาเนาะค่ะเนาะ ทางนั้น สวน สวนที่เฮาปลูกใหม่ อันนี้เป็นสวนเก่าค่ะ มาเบิ่งดูว่ามันมีเหลือ มีให้เก็บบ่ดอกดิน อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่พันธุ์นครพนม แถวนี้ลิ้นจี่ขึ้นได้ก็คือพันธุ์นครพนมนะคะ ต้นน้อยๆ เขาเป็นหมากแล้วค่ะ แต่ว่าหมากเขาบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ ที่จริง ที่จริงถ้าปกติแล้วก็คือเก็บได้แหละค่ะนี่ เขาสุกเต็มหน่วยละ แต่ว่ามันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะค่ะ ก็เลยถิ่มไว้นี่บ่เก็บ ย่างไปย่างมาพอได้ พอได้แบบว่าเก็บกินไปนำนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกระเจียวดีกว่า หางตาคือจั่งว่าเห็นแวบๆ แม่นอีหลีค่ะ พี่น้อง ดอกกระเจียวออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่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  โอ้ย จนบาน เห็นบ่คะ นี่คือ นี่คือดอกดินเด้อค่ะ เขาสิขึ้นจั่งซี้แหละค่ะ โอ้ บ่เห็น มีดอกเดียวนี่บ่เนาะ นี่คือดอกกระเจียวดอกดินค่ะ เขาเอิ้นดอกดิน เก็บเลยเนาะ เห็นแล้วก็เก็บตัว นั่น อุ้ย ดอกแรกแหกมานเด้อ ใส่ละ นี่ค่ะ ได้แล้ว ดอกแรกแหกหมานค่ะ ดอกแรกของปีนี้ แก่ละค่ะ ปกติบ่เก็บได้ค่ะซ้ำนี่ แต่อันนี้คือว่าเนาะค่ะ มันเป็นดอกแรก เห็นชัดบ่คะพี่น้อง เบิ่งคือยังบ่ชัด เดี๋ยวไปเบิ่งต่ออีกค่ะ เผื่อมี มีดอกหนึ่งก็ต้องมี อุ้ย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  เห็นทางนั้นแวบแวบแวบ แม่นแม่นค่ะ แม่นแม่นแม่น ดอกหนึ่งดอกหนึ่งอยู่ทางนั้น ทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปเบิ่งให้สุดแถวกันเนาะค่ะ เผื่อมันมีอีก นี่ค่ะค่ะ คุ้มฟางไว้แล้ว ก็สิเป็นอย่างซี่แหละ อันนี้ส่วนเก่า อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว นั่นก็แมน นั่นก็แมน เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอ้า อุ้ย สองดอก แต่ว่ายังบ่พอเก็บค่ะ สองดอก สองดอก เห็นบ่คะ นี่ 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 สองดอก แต่ยังบ่พอเก็บค่ะ ฟางก็บ่ดี เดี๋ยวมื้ออื่นพอ พอดีเก็บค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นยังมาเก็บอันนี้ มาเบิ่งทางนี้ นั่นเด้ แมนอีหลีที่เห็นแวบๆไว้ มาเก็บดอกดิน ดอกกระเจียว ดอกดินกันค่ะ เป็นดอกเลยค่ะ งามๆเลย นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ อันนี้ที่จริงมื้ออื่นเช้าจังสิเป็นตะเก็บ จังสิพอดีเก็บ แต่ว่าเก็บก่อนเนาะค่ะ อึด นี่ค่ะ ดอกอวบๆเลย นี่ค่ะดอกหนึ่ง อืม ขาด แต่บ่เป็นหยังค่ะ ที่จริงอันนี้หั่น มื้ออื่นสิพอดีเก็บ แต่ว่าเก็บก่อนค่ะ มื้ออื่นสิบ่ได้มาสวน นี่ค่ะดอกหนึ่ง เดี๋ยวเห็นลายดอกอยู่ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ถ้า ถ้าเอาฟางคลุม ฟางคลุมดอกมันสิยาวจังซี่แหละค่ะ เฮาเก็บ มันสิโผล่กว่ามันสิโผล่ขึ้นมาทางอันเหนือฟางเนาะค่ะ มันก็สิ ดอกมันก็สิสูง งามมีหลายดอกอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวไปเก็บทางนั้นค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง เนี่ย ถ้าฟางคุ้มมันสิดอกมันสิได้ดอกยาวๆจังซี่ล่ะค่ะ อันนี้ดอกดินถือว่า โอเคค่ะ ดอกดิน มันกำลังเริ่มขึ้นค่ะ ใส่ละเลียวเห็นอยู่ตอนนั้น เห็นดอกมันเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวเห็นวิบๆอยู่หุ่น นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เขาสิขึ้นจังซี่ค่ะนี่ ถ้าแบบนี้เขาสิเป็นนอขึ้นค่ะ แต่ว่าดอกดินเขาสิมีดอกขึ้นนำจังซี่ค่ะ สิเป็นดอกขึ้นก่อน นี่ นี่ค่ะ หากเขาขึ้นมานำบ่เป็นหยังค่ะ อยู่ทางนั้นดอกหนึ่ง เห็นบ่คะทางนั้น นี่ค่ะ มันยังบ่หลายเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หน้านี่เก็บบ่ไหวแล้วค่ะ อาทิตย์หน้านี่ โอ้ยางยาวเลยค่ะ ดอกนี้ อาทิตย์หน้าก็เก็บบ่ไหวแล้วค่ะ เห็นอยู่ทางนั้นอยู่ดอกหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บทางนั้นอีก เห็นบ่คะดอกนั้น สูงเจิ้นเทินอยู่ อันเขียวๆนี่บ่มันหยังเด้อค่ะ ยานาง มีแต่ใบยานาง ตัดถิ่มกับบ่ตอบ่ทนค่ะ หลายคัก นี่เห็นบ่คะดอกนึง เก็บดอกนี้ก่อนนะคะ อย่างยาวเลยค่ะนี่ อือหือ สวย ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บต่อค่ะ ข้างนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ เนี่ยเขาเริ่มแตก เขาเริ่มแตกนอแหละค่ะนี่ แตกออกมา เดี๋ยวเขาก็สิเป็นดอก คือจังนี่ นี่ เบิ่งนะคะ นี่เขาไปเริ่มเป็นท้อง มีท้อง ตั้งท้อง นะ พวกนี้ เขาสิเป็นดอกแหละค่ะ เดี๋ยวบ่กี่มื้อก็ มื้อสองมื้อ ประมาณสองมื้อเขาก็ขึ้นได้เก็บแล้วค่ะ การคุมฟาง ข้อดีของการคุมฟางค่ะ เขาก็สิ ไอ้ ก้านยาวได้ เฮา เฮาก็สิได้ก้านยาว ดอกกระเจียวที่แบบก้านยาวๆนี่ดอกนึงค่ะ น่าสิมีแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่า มันเพิ่งออกเนาะค่ะ ดอกแรกของปี อืม นี่ เนี่ยค่ะ กระเจียวดอกแรกของปี ส่วนมากมันก็สิออกทางนี้แหละค่ะก่อนทางใต้ อยู่ทางใต้เพราะว่าทางนี้มันสิซุ่ม น้ำมันไหลลงมาถึงเนาะค่ะ มันก็สิซุ่มทางนี้ ทางเทิงน่ะก็สิโนนแหน่จักหน่อย เป็นโนนมันก็สิ กว่ามันสิซุ่มกว่ามันสินั่นมันก็สินั่นออก น่าสิมีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเก็บใหม่ อาทิตย์หน้าสิออกหลายค่ะ คิดว่าอาทิตย์หน้าสิออกหลาย อาทิตย์นี้มันยังบ่ค่อยอันนั่นอยู่ ถ้าฝนตกลงมาอีกจักเทื่อสองเทื่อนี่แฮ่งสิออกค่ะ เก็บมันเลยแหละค่ะ สำหรับมื้อนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ